สำหรับชุดแต่งตัว Lusso ตัวนี้ของตัว รถรุ่น All New Yaris ATIV ตัวนี้นะคะ ตัว Lusso เนี่ยจะมีทั้งหมด แต่งให้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะ นี่ มีสเกิร์ตกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลัง แล้วก็สเกิร์ตกันชนหลังนะ นี่ดูในรูป ในรูปก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูรถจริงกัน วันนี้เพิ่งจะแต่งเสร็จ คันแรก เลยนะ ไปดู และนี่ก็คือชุดแต่ง Lusso ที่เพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆรถกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสเกิร์ตนะ สเกิร์ตมารอบคันเลย แล้วก็สปอยเลอร์ ไปดูใกล้ๆ
สำหรับตัวชุดแต่ง LUSSO Package ในชุดนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็น accessory แท้จากโรงงาน Toyota เลยนะคะ ตัววัสดุก็จะผลิตจาก ABS นะคะ ขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์โดยเทคนิคสุญญากาศค่ะ จะมีความยืดหยุ่นและรับแรงกระแทกได้สูงนะคะ ทุกชิ้น ผ่านการทดสอบมาแล้วจากโรงงานนะคะ มั่นใจได้ว่า ชิ้นงานจะไม่ยืดหดตัวและบิดเสียรูปง่ายเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึง การทดสอบแรงสั่นที่เกิดในสภาพขับขี่จริงนะคะ ซึ่งตัวสเกิร์ตจะไม่หลุดหรืออ้าแน่นอนนะคะ สีของชิ้นงานก็ไม่ซีดจางนะคะ เมื่อผ่านการใช้งาน ผ่าน ระยะเวลา เนิ่นนานก็ ยัง คงสี เดิมอยู่ นะคะ
และนี่ก็คือรูปโฉมของชุดแต่ง Lusso All New Yaris ATIV ของปี 2022 ปีนี้นะ ยิ่งแต่งก็ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเยอะเลย